สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีตุลทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ดวงรายเดือนนะคะ จะเป็นดวง ส่วนรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนบุคคลก็จะมีการตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ดูนะ เพื่อยึดเป็นแนวทางนะคะ อย่ายึดว่าเป็นดวงส่วนตัวของคุณ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้ผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันได้นะคะ ถ้าอยากจะดูดวงนะคะ ให้เป็นดวงส่วนตัวของคุณเลยจริงๆนะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาทางเพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนได้นะคะ ก็จะมีค่าครูนะ เราก็เข้ามาติดต่อสอบถามและนัดวันกันได้นะคะ เราก็จะมาดูกันเนาะ ก็อย่างน้อยก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนนะ ในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้นะ ไพ่ของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ ว่าอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลนะ มีไพ่ Major Arcana มานะคะ ใบแรกเป็น The Lover นะ ใบที่สองเป็น The Magician นะคะ และใบที่สามเป็น The Death นั่นเองนะ ก็บอกได้เลยว่าหลายๆท่านนะ งานหนักงานเหนื่อยงานยุ่งนะคะ จนทำให้ตัวเองเนี่ยเครียดจัดจนล้มป่วยนะคะ บางท่านก็ทำงานหนักมากเกินไปจนร่างกายล้มป่วยได้ด้วยเหมือนกัน เพราะคุณน่ะอยากจะทำงานหลายๆอย่าง อยากจะทำงานทุกอย่างเพื่ออะไร เพื่อสร้างเงิน สร้างความมั่นคงนะคะ ในการที่จะทำให้ชีวิตคุณสุขสบาย ให้คนในครอบครัวคนที่คุณรักต่างๆ สุขสบายนั่นเองนะคะ ความที่มี Lover มาเนี่ย คุณได้ทำงานที่คุณชอบคุณรักด้วยเนี่ย คุณยิ่งเพลิน นะ พอคุณเพลินปั๊บเนี่ย มันเลยทำให้คุณลืมตัวในการที่จะมาหยุดพักผ่อน นะคะ ให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ บางท่านก็ฝึก ทำงานนะ ไม่ได้ฝึกเรียกว่าทำงานจนหามรุ่งหามค่ำนะคะ ล้มป่วย โดยที่ไม่ทันตั้งตัวได้นะ ไหนจะมีความเครียดสะสมนะคะ ทำให้นอนไม่พอนอนไม่หลับอีกด้วย นะ ในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ทักษะความสามารถหลายๆอย่างเยอะมากขึ้นนะคะ ท่านใดที่มีคนรักอยู่ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะอยู่ดีๆนะ มีเรื่องมือที่สามเข้ามานะคะ หรือคุณทำงานหนักมากเกินไปนะ ทำให้เกิดปัญหาเรื่อง เรื้อรังที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมาระเบิดตู้มในเดือนนี้และทะเลาะกันมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์กันด้วยนะคะท่านไหนที่ผ่านบททดสอบนี้ได้นะคะก็จะเปลี่ยนแปลงสถานภาพนะเป็นการแต่งงานกันนะคะมั่นคงในความรักต่อกันมากขึ้นด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะดูแลตัวเองให้ดีๆนะระวังเรื่องความเครียดต่างๆนะในเดือนนี้นะไพ่แทนตัวของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะยังเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะราชินีเหรียญนะคะผู้ อดออมเก่งนะคะแล้วก็มีการคิดละเอียดรอบคอบเยอะนะคะยังมาคู่กับ King of Wands นะแล้วยังมี Magician อีกนะคะบอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะมีโปรเจกต์ให้ทำหลากหลาย มากมายเยอะแยะนะเต็มไปหมด นะและเป็นงานที่แบบใครเอามาให้คุณก็ไม่ปฏิเสธด้วยอะ่ะ เนี่ยมันจะเป็นงานที่แบบมาเยอะมากจน คุณจัดการบริหารไม่ทันแล้วไม่รู้จะพูดยังไงคือไม่เข้าคายไม่ออกและอย่างลูกน้องเนี่ยก็พึ่งพาไม่ได้เยอะ เนี่ยเดือดร้อนกันไปหมดนะคะทำเนี่ยเขาทำให้เต็มที่แต่คุณต้องวางแผนทุกอย่างให้เรียบร้อยเขาใช้แรงมากกว่าใช้ ความคิดวางแผนต่างๆนะคะจะไม่ละเอียดรอบคอบเท่าคุณแต่การลงมือลุยงานสู้งานเนี่ยลูกน้องของคุณสู้ขัดใจบอกเลยเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องไกด์ให้ดีๆนะคะแต่ถามว่าการที่คุณไกด์เนี่ย เด็กคนนี้ถ้าคุณ สอนดีๆปลุกปั้นดีๆนะคะบอกได้เลยว่าเขาจะเป็นผู้ช่วยที่ดีให้กับคุณได้เยอะมากๆนะคะต้องเคี่ยวเข็นเคี่ยวกำกันหน่อยนะ แต่ก็บอกได้เลยว่านะอย่าท้อนะคะบางทีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในเรื่องการทำงานมานะคะบางท่านเพิ่งถูกจะให้เลย์ออฟออกจากงาน นะมันเลยทำให้คุณเนี่ยเครียด นะ รู้ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำยังไงนะคะเหนื่อยจัด ภาระหน้าที่ต่างๆก็เยอะภาระค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะมันจะทำให้คุณไม่รู้จะทำยังไงดีแต่ถามว่าเดี๋ยวมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณไหมก็บอกได้เลยว่ามี นะมีเพียงแต่ว่าคุณต้องกล้าที่จะเอ่ยปากช่วยเหลือหน่อยขอความช่วยเหลือหน่อยว่ามีงานไหมคะมีอะไรให้หนูทำได้บ้างเพื่อนเราคนไหน นะที่สนิทแบบ เฮ้ยมีช่องทางอะไรแนะนำให้เราบ้างแบบนี้นะก็จะทำให้คุณเนี่ยได้เจอนะคะงานที่ดีนะงานที่โอเคและงานที่เหมาะสมกับคุณเยอะมากขึ้นนะคะอย่าเครียดนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าตรงนี้ มันอยู่ในโหมดที่หมดวาระ หมดหน้าที่ของคุณในการที่จะอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ใช่จุดของคุณแล้วคุณก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่เพื่อที่จะเจอที่ที่มันดีกว่าเดิม นะคะแล้วไพ่ก็บอกเลยว่าแปดเหรียญเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่คุณออกมาทำกิจการตัวเองหรือทำงานทักษะฝีมือต่างๆของคุณขอให้ทำให้เต็มที่ นะคะทำให้เต็มที่ทำให้อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จได้แน่นอน ผิดบ้าง พลาดบ้าง ล้มบ้างสำเร็จบ้าง มันคือประสบการณ์งานฝีมือของคุณที่มันจะติดตัวคุณไปจนตายนะ โดยที่ไม่มีใครสามารถมาแทนที่คุณได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องกล้าที่จะสร้าง connection หน่อยนะคะ สร้างการร่วมมือต่างๆหน่อย ยื่นหมูยื่นแมวหาลูกค้าให้เจอ หาคนที่ต้องการทักษะความสามารถของคุณให้เจอนะคะ ในเรื่องการงานของคุณเนี่ยก็บอกได้เลยว่าจะสำเร็จมรรคผลไปได้ไกลมากๆเลยนะ เนี่ยยิ่งยิ่งเป็นงานที่แบบว่าเฉพาะทางของคุณด้วยแล้วเราก็แย่งตัวกันมากเลยนะ ถ้าคุณอยู่ถูกจุดเนี่ยบอกได้เลยว่าเหนื่อยรวยมากๆนะคะอ่ะท่านไหนนะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะ ก็ขอให้มีการ backup ข้อมูลตรวจเอกสารตัวเองให้ดีนะคะ ในหลายๆอย่างเนี่ยเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดมีมือถือเครื่องเดียวนะ มีคอมเครื่องเดียวหรืออะไรก็ตามก็ขอให้มีเครื่องสำรองเอาไว้นะคะ มีแบตสำรอง มี power bank มีการ backup ข้อมูลต่างๆไว้ เพราะมันมีโอกาสที่อยู่ดีข้อมูลการสื่อสารต่างๆนะคะ เอกสารสัญญามันผิดพลาดมัน lost connection นะคะ lost document ได้นะ ก็ต้องนะคะ บริหารจัดการให้ดี เพราะเดี๋ยวถ้ามันหายขึ้นมา มันจะเกิดปัญหาตามมาที่มันเยอะมากๆนะ อย่าไว้ใจใครในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องงานทำทุกอย่างให้มีเอกสารสัญญาให้รอบคอบนะ ระวังการถูกหักหลัง ถูกโกงเอาไว้ด้วยนะคะ หาเพื่อนให้ดี หากัลยาณมิตรให้ดี อย่าเพิ่งรีบคิดแต่เรื่องเงินจนอยากลงทุนอยากรวยอยากมาปลดหนี้อะไรก็ตามแต่แล้วถูกหลอกนะคะ การเงินในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ เสียอย่างเดียวคือคุณใช้เงินตามใจ คุณใช้เงินโดยที่บางทีอ่ะวางแผนไว้แล้วอ่ะแต่พอเจอของที่มันล่อตาล่อใจตัดสินใจไม่ได้อ่ะคุณก็ซื้อได้เต็มที่นะคะ มีเงินเข้ามาแล้วคุณใช้เต็มที่ด้วยเหมือนกัน ให้คนที่คุณรักให้คนในครอบครัวนะกล้าที่จะเปย์กล้าที่จะให้ตัวเองลำบากก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็เลยทำให้อ่ะก่อหนี้ขึ้นมาโดยที่ไม่ทันตั้งตัว และผลมันก็เลยมาออกในเดือนนี้นะคะ และเดือนนี้ก็ยังต้องมีการจัดระเบียบการเงินให้ดีต่อไปนะคะ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะส่งผลต่อไปในเดือนหน้านะ แต่ถ้าเกิดท่านไหนนะคะเป็นงานนะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหมอช่างนะงานที่ใช้ทักษะฝีมือต่างๆเนี่ยก็กลับเป็นรายได้เสริมที่ปังมากๆ อีกรายได้หนึ่งนะคะ ท่านไหนในเดือนนี้ถ้าอยากจะมูนะหนึ่งขอพรบูชาพระกฤษณะพระพรหมนะคะ องค์พระศิวลีนะ องค์พระพิฆเนศ นะคะ แม้กระทั่งท้าวเวสสุวรรณ นะ ยมบาลนะขอพรได้นะคะ เอาความดีไปเข้าแลกนะ เพื่อที่จะ ทำให้ท่านบันดาลพรให้สำเร็จผลได้ไวมากขึ้น นั่นเองนะบริจาคเลือดหน่อยนะคะเดือนนี้บริจาคเลือดนะ ทำการซื้อขายประกันเอาไว้นะคะคุณอาจจะซื้อประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุหรือ ทำแก้เคล็ดเล็กๆน้อยๆนะก็ได้เช่นกันเดินออกจากบ้านนะคะก็ อาจจะสะดุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการแก้เคล็ดให้ตัวเองแบบไม่เกิดอุบัติเหตุหนัก นั่นเองนะคะหน้าบ้านนะถ้าเกิดมีไฟเสียนะคะการมีน้ำรั่วนะคะการเดินทางสัญจรที่มันไม่ดีภาพลักษณ์ที่มันไม่โอเคมีต้นไม้หรือมีอะไรที่มันบัง ช่องทางไฟเอาไว้นะคะก็ตัดให้มัน เห็นให้ชัดเจนหน่อยเพราะว่าหน้าบ้านของคุณเนี่ยจะเป็นจุดที่เรียก นะคะเงินทองทรัพย์สินเข้ามาเยอะมากๆนะชาวลัคนาและราศีตุลติดแค่ตรงนี้นะคะ ต่อมากลางบ้านก็ ของเสียของพังนะอะไรที่เป็นของเก่าเก็บนะคะ ก็เช็คให้ดีเพราะมันเริ่มมีของผุพังแล้วแล้วก็ห้องน้ำนะคะแล้วก็โซนหลังบ้านต่างๆก็ให้ดูปลวกเอาไว้ด้วยนะคะบางที่เนี่ยมันอับชื้นแล้วมันส่งผลลามขึ้นไปนะมันเลยทำให้บ้านมีการทรุดโทรมพัง คุณภาพไม่โอเคบรรยากาศไม่ดีได้นั่นเองนะคะท่านไหนขับรถก็ให้ระมัดระวังเรื่องยางแตกนะโดยเฉพาะการเดินทางไปต่างถิ่นธุรกันดารนะคะ ระวังยางแตกเอาไว้ด้วยระวังอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน จี พี เอส ไม่มีสัญญาณแบบนี้เดินทางไปแล้วหลงทาง นะคะ เอาไว้ด้วยนะถึงได้บอกว่าให้เตรียม power bank พกแบตสำรองที่ชาร์จแบตอะไรต่างๆเอาไว้การทำข้อมูลศึกษาข้อมูลต่างๆเอาไว้ให้ดี นะ เดี๋ยวมันจะได้แบบ แล้วอะไรมีความปลอดภัยนะคะอย่าลืมหาเบอร์ฉุกเฉินติดเอาไว้ด้วยนะอ่ะอาชีพอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คุณสามารถสร้างรายได้เสริมให้คุณได้คือการขายประกัน นะขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะ ทำบุญนะคะบริจาคโลงศพทำบุญให้กับคนที่ต่างจากไปแล้วบรรพบุรุษที่ล่วงลับนะแว่นตา นะให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือคนที่ต้องการโรงพยาบาลทางสายตาก็ได้ นะคะผู้ป่วยฉุกเฉินต่างๆนะคะเพื่อที่จะได้แก้เคล็ดให้ชีวิตคุณนะคะดีขึ้นกระเตื้องขึ้นมากกว่าเดิมนะก้าวไกลแบบก้าวกระโดดนะคะสุขภาพในเดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังช่วงทางฝั่ง ซีกซ้ายของร่างกายนะที่จะมีปัญหาบาดเจ็บนะคะโดยเฉพาะทางช่วงตั้งแต่ เอวถึงเท้านะจะมีการ ผ่าตัดหรือมีการได้เกิดแผลที่มันทำให้รักษายาก นะคะถ้าเกิดท่านไหนมีการผ่าตัดก็อาจจะต้องนอนพักฟื้นสูงหน่อย นะมันมีการที่จะต้องแบบ ดูแลรักษาตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะเกิดจากอะไรเกิดจากสายตาของคุณที่มันมองไม่ชัดนะคะถ้าท่านไหนขับรถเนี่ยก็ต้องระมัดระวังการหลับในนะขับตอนกลางคืนก็อย่าลืมดูไฟนะ ไฟทางหรือใช้แว่นตาที่มันขยายความสว่างตอนกลางคืนก็ได้นะคะหน้ารถเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องไฟขาดด้วยนะคะทางฝั่งซ้ายมือของคนขับก็ลองเช็คหลอดดูนะ น้ำรั่วไหมนะคะดูให้ดีๆวิทยุในที่ รถมีปัญหาหรือเปล่าเนาะ ระวังอ้วนนะคะเพราะช่วงนี้กินตามใจปากเยอะมากนะคะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่เพราะว่า หลักๆแล้วเนี่ยทำงานก็ยุ่งแล้วกลับมาถึงบ้านก็หมดเวลาแล้วนอน เหนื่อย นะคะบางทีก็ทำงานหนัก ดึกตื่นเช้านะคะนอนตีสองตีสามเช้าก็ต้องตื่นไปทำงานแบบนี้มันเลยทำให้สุขภาพคุณทรุดนะใช้ไฟใช้คอมพิวเตอร์ก็เปิดไฟให้มันสว่างให้ชัดเจนนะคะคุณจะได้ไม่ เหนื่อย นะคุณจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับภาวะสายตาและการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ ในเรื่องความรักนะเรามาระวังเรื่องการหวาดระแวงหึงหวงนะคะท่านไหนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนนะหรือเป็นสามีภรรยากันเรามาระวังการเปิดโอกาส นะคะให้บุคคลที่สามเข้ามานะหรือเราไปหลงไหลได้ปลื้มใครสักคนหนึ่งบางท่านก็ถูกเด็กมาเตาะ นะคะบางท่านก็เจอคนที่เอาอกเอาใจเก่ง นะคนที่ปากหวานนะช่วงที่คุณกำลังทุกข์แล้วเขาเข้ามาพูดคุยให้กำลังใจที่ดี คุณก็ เชื่อเขา ฟังเขานะคะกลายเป็นว่าตายแล้วเสียเงินไปเยอะแยะมากมาย นะเพราะฉะนั้นแล้ว ดูแลตัวเองให้ดีนะคะเขาอาจจะเข้ามาปอกลอก ไม่ได้ปอกลอกเขาเรียกว่าเขาอาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์ อะไรบางอย่างจากคุณ นะตอนช่วงที่คุณกำลัง คิดไม่ตกมีความเครียดต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้คุณกล้าที่จะเปย์เพราะคุณก็มีไง นะคะแต่พอคุณเปย์เยอะมากเข้า นะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าเด็กเขามาติดคุณก็ทะเลาะกันทำให้เกิดการปัญหาเลิกลากันได้ นะคะ ดูให้ดีๆ ระวังเอาไว้นะคะมีอะไรนะ เปิดใจคุยกันนะคะอย่าใช้เหตุผลเอ้ยขอโทษค่ะอย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะใช้อารมณ์ได้และใช้เหตุผลควบคู่กัน ชั่งน้ำหนักด้วยกันทั้งคู่ให้เกิดความเข้าใจและความสัมพันธ์ในเรื่องสามีภรรยาต่างๆ แฟนคนรักก็จะไปด้วยกันอย่างราบรื่นยาวนาน นะคะ เนี่ยถ้าคนโสดนะคะบางท่านเนี่ยเพิ่งจะเลิกกันมา มาเลยยังมีบาดแผลใหม่อยู่ นะคะทำให้ไม่กล้าที่จะเปิดใจนะชาวลัคนาราศีตุล รับคนใหม่เข้ามานะคะบ้างานไปเลยทีเดียวเพราะยังอะไรอาวรณ์คนรักเก่าอยู่นะคะก็เลยแบบทำงานให้เต็มที่ เพื่อที่จะลืมเขา แต่มันกลายเป็นว่าไม่ลืมนะคะกลับคิดถึงหนักกว่าเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอให้ทำใจยอมรับความจริงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์แล้วมาทบทวนกันดูนะคะเพราะว่า พอคุณทบทวนแล้วจริงๆเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้ว่าอ๋อจริงๆปัญหาต้นสายปลายเหตุในเรื่องความรักที่มันผิดพลาดมาเนี่ยมันเกิดจากใครเกิดจากคุณแบบไหนและเกิดจากคนที่คุณรักแบบไหนนะคะมันจะทำให้คุณอยู่ด้วยกัน แล้วคุณก็จะไม่ใช่อยู่ด้วยกันต้องบอกว่าทำให้คุณเข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์ และทำใจยอมรับมันได้ดีมากขึ้นนะคะถามว่ามีคนเข้ามาหาชาวลัคนาและราศีกันที่เป็นโสดเยอะไหมบอกได้เลยว่าเยอะมากนะมีตั้งแต่เด็กนะคะยันเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวย นะ มีคนเจ้าชู้เข้ามาไหมมีนะคะแล้วเวลาเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาแค่ทีละหนึ่งนะชาวลัคนาและราศีตุลคุณจะเจอเป็นแพ็กเกจ นะคะสอง สาม สี่ ห้าคนขึ้นไปนะแล้วแต่ผลบุญผลกรรมของคุณในอดีตที่คุณได้ทำเอาไว้แต่เข้ามาเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งตัดสินใจเลือกใครนะคะดูให้ดีก่อนคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เช่นกัน นะคะดูให้ดีก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณขึ้นไปนักหรอก นะคะไพ่ยังแนะนำเลยว่าดูให้ดีก่อน ศึกษากันให้มากๆก่อนคุยกันให้เยอะๆก่อนเพราะบางทีคุณเห็นเขาคุณเห็นแค่ด้านเดียวคุณยังไม่เห็นเขาครบทุกด้านเลยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ นะคะเดี๋ยวจะเจ็บ ได้นั่นเอง เนาะยิ่งถ้าอยู่ไกลกันเจอกันทางสื่อโซเชียลแล้วเราก็นะ เจอตัวจริงก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งหลายต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีตุลในเดือน กันยายนนี้กันบ้างนะคะใบแรกนะ ถูกควบคุม เนี่ยมันเหมือนมีความรู้สึกอึดอัดทำอะไรไม่ได้เนาะ การถูกควบคุมเนี้ยต้องบอกว่าการถูกควบคุมเนี้ยต้องบอกว่ามันอยู่ที่ตัวคุณเลือกนะคะคุณอาจจะต้องควบคุมความรู้สึกความนึกคิด สิ่งที่คุณต้องการที่จะทำหลายๆอย่างเนี่ยให้ดี นะคะก่อนที่มันจะบานปลายความรู้สึกเนี่ยถ้ามันถูกควบคุมมากนักมันจะกลายเป็นความอึดอัดและทำให้คุณไม่มีความสุข นะคะใบต่อมาเนี่ยถ่ายทอดวิชานะคะ ทำอะไรเนี่ยก่อนที่จะทำอ่ะถ้ามาเป็นใบแรกถูกควบคุมใบนี้ตามมาก็คือก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยยั้งใจไว้ก่อน หาข้อมูลศึกษาให้ดีก่อน นะคะแล้วค่อยคิดที่จะลงมือทำให้หาผู้รู้ให้หาครูที่ดี นะและจะทำให้ชาวลัคนาและราศีตุลเนี่ยไปได้ไกลนะพอคุณได้รู้คุณได้เรียนรู้ได้ถ่ายทอดความรู้มามากขึ้น คุณจะได้มุ่งมั่นตั้งใจไปอย่างได้เต็มที่เหมือนคนที่เป็นของขึ้นนะคะไม่ต้องรอ นะถ้าคุณได้รู้ลึกรู้จริงแล้วจริงๆชาวลัคนาและราศีตุลคุณทำได้เต็มที่ไม่ต้องรอ นะคะแล้วมันจะประสบความสำเร็จด้วยแค่ต้องใช้เวลาในการสะสมขึ้นไปนั่นเองยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะหรือส่งของขวัญส่งดาวเป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆฝ่ายคนได้ฟังกันก็ได้ด้วยเช่นกัน นะยังไงก็ขอให้เป็นเดือนกันยายนที่ชาวลัคนาและราศีตุลนะคะก้าวข้ามผ่านอดีตที่ผ่านมานะ ปล่อยวางเรียนรู้จากอดีตนะคะและสร้างปัจจุบันของชาวลัคนาและราศีตุลให้ร่ำรวยเข้มแข็งแข็งแกร่ง ได้อย่างยั่งยืน ยาวนาน นะ อยากดูดวง ทักเพจมานะคะมีค่าครูและนัดจองคิวกันได้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ